สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในห้วงสัปดาห์แห่งการเดินทางสงกรานต์แบบนี้นะคะ วันนี้ดิฉันมีในส่วนของการเตรียมความพร้อม แล้วก็การดูแลอำนวยความสะดวกของกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ ที่จะได้มาบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวรวมถึงเดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ยนะคะ ได้รับฟังแล้วก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในส่วนของเส้นทางการเดินทางค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพันตำรวจเอกสุขสวัสดิ์คูสิทธิผลนะคะ รองผู้บังคับการตำรวจทางหลวง ตอนนี้ค่ะท่านรองอยู่ในสายแล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยกับคุณผู้ฟังแล้วค่ะ สวัสดีค่ะรองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านรองคะในส่วนของตำรวจทางหลวงเองเนี่ยค่ะ มีการเตรียมความพร้อมในส่วนของการอำนวยความสะดวกในห่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้เอาไว้แบบไหนบ้างอะคะ
ครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ปีนี้รัฐบาลกำหนดให้มีวันหยุดพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งวันก็คือวันที่สิบสอง
ค่ะ
ฉะนั้นก็จะมีการหยุดต่อเนื่องทั้งหมด ห้า วันนะครับ ตั้งแต่สิบสอง
ค่ะ
ถึง สิบหกเมษายนนะครับ
อืม
ทางตำรวจทางหลวง ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องการดูแลประชาชนก็จะแบ่งหลักๆเป็นสามภารกิจด้วยกัน ก็คือเรื่องการ ลดและป้องกันอุบัติเหตุนะครับ การอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ แล้วก็เรื่องการบริการต่างๆนะครับ ในส่วนของปริมาณรถเนี่ยนะครับ ก็ได้ รับข้อมูลจากกรมทางหลวงนะครับ ในช่วง สิบเจ็ด วันเนี้ยนะครับ ก็จะมีการเดินทางออกสูงที่สุดก็คือวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง
ค่ะ
เมษายนนะครับ ซึ่ง
อืม
คาดการณ์ของกรมทางหลวงเนี่ยได้คาดการณ์ไว้ว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เทียบกับปีที่แล้วนะครับ ก็จะมีปริมาณรถสูงกว่ารวมๆแล้วทั้งขาออกแล้วก็ขาเข้าเนี่ยประมาณเกือบๆเจ็ดล้านคันนะครับ
โอ้ ค่ะ
วันที่เดินทางสูงสุดก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ในส่วนของขาออก
ค่ะ อืม
ในส่วนของขากลับนะครับ ก็คือวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ
ค่ะ แบบนี้ในช่วงของปริมาณรถที่มีปริมาณมากในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง เนี่ย มีคำแนะนำไหมคะสำหรับผู้ที่จะเดินทางว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางไหน หรือว่ามีการเปิดเส้นทางไหนเป็นพิเศษเพื่อให้การจราจรเนี่ยคล่องตัวไหมคะ
ในส่วนของวันที่มีการจราจรหนาแน่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินทางไปหรือว่าวันเดินทางกลับนะครับ
ค่ะ
ทาง เราก็มีการสำรวจนะครับ ในเส้นทางต่างๆที่มีการจราจรหนาแน่น
อืม
ก็จะมีมาตรการในการเปิดช่องทางพิเศษนะครับ ในสายหลักต่างๆ
อืม
ซึ่งก็มีการดำเนินการเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบริเวณต่างระดับบางปะอินนะครับ ซึ่งรถที่เราจะระบายไปสู่จังหวัดสระบุรีเข้าสู่เขตภาคอีสานเนี่ยนะครับ จากห้าช่องทางเราก็จะเพิ่มอีกสามช่องทางในส่วนของช่องทางที่เป็นขาเข้าเราก็จะเปิดเป็นขาออกนะครับ แล้วก็อีกหลายๆเส้นทางด้วยกันนะครับรวมถึงก็ได้มีการประชาสัมพันธ์เส้นทางเลี่ยงเส้นทางรองที่ประชาชนจะหลีกเลี่ยงใน
ค่ะ อืม
เส้นทางหลักที่มีการจราจรหนาแน่นนะครับ
ค่ะ ทางตำรวจทางหลวงเองเนี่ยมีเว็บไซต์หรือว่ามีช่องทางไหนไหมคะที่ประชาชนที่กำลังจะเดินทางเนี่ยสามารถเข้าไปดูข้อมูลก่อนได้อะค่ะท่านรองคะ
ครับก็จะมี เฟซบุ๊กของตำรวจทางหลวงนะครับซึ่งในช่วงเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์เนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนมาติดต่อมาตรวจสอบข้อมูลจำนวนมากนะครับรวมถึงมีสายด่วนหนึ่งหนึ่งเก้าสามของตำรวจทางหลวงนะครับหนึ่งห้าแปดหกของกรมทางหลวงที่มีเจ้าหน้าที่ที่จะให้บริการตอบข้อซักถามให้กับประชาชนตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ค่ะการเทียบปริมาณรถจากปีที่แล้วปีนี้เมื่อสักครู่บอกว่ามีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะท่านรองคะ
ครับก็เปรียบเทียบแล้วเนี่ยทั้งขาออกแล้วก็ขาเข้าจะรวมมากกว่าปีที่แล้วประมาณ
ค่ะ
สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณเกือบสามล้านสามแสนคันถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ
อืม อืมค่ะเห็นบอกว่าในปีนี้ในช่วงของเส้นทางพระรามสองที่กำลังมีการก่อสร้างทางกันอยู่จะมีจำนวนปริมาณรถเนี่ยเป็นจำนวนมากตอนนี้ทางตำรวจทางหลวงมีการแก้ไขยังไงบ้างอะคะ
ครับในส่วนของถนนพระรามสองหรือว่าทางหลวงหมายเลขสามสิบห้านะครับก็จะมีแนวก่อสร้างในช่วงของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางตำรวจทางหลวงเนี่ยก็ได้ร่วมกับกรมทางหลวงแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยสำรวจแล้วก็มีการประเมินกันในเทศกาลเนี้ยเลยได้มีการออกข้อบังคับในการห้ามรถบรรทุกใช้เส้นทางพระรามสองในช่วงระหว่างกิโลเมตรที่สิบห้าถึงห้าสิบสามในระยะทางสามสิบแปดกิโลเมตรนะครับเพื่อให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางลงสู่ภาคตะวันตกหรือว่าทางภาคใต้นะครับทั้งนี้ถ้ากรณีรถบรรทุกคันใดที่มีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกน้ำมัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รถบรรทุกพืชผลทางการเกษตรหรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถขอลงทะเบียนยกเว้นใช้ทางได้นะครับก็จะมีขั้นตอนรายละเอียดตามเว็บไซต์ของตำรวจทางหลวงรวมถึงเฟซบุ๊กเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูไปลงทะเบียนได้นะครับ
อืม อืมค่ะอันนี้คือห้ามวิ่งตลอดทั้งวันเลยไหมคะหรือว่ามีการกำหนดช่วงเวลาคะ
ก็เราก็จะห้ามในช่วงวันที่มีการจราจรหนาแน่นก็คือวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสาม
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็เว้นวันที่สิบสี่ไว้หนึ่งวันเพราะว่าวันที่สิบสี่เนี่ยการจราจรในบนเส้นทางหลักเนี่ยรถก็จะไปอยู่ตามพื้นที่ตามภูมิภาคหมดแล้ววันที่สิบสี่การจราจรก็จะเบาบางก็จะเว้นไว้วันหนึ่งแล้วก็จะข้ามอีกทีก็คือวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่สิบหกเมษายนซึ่งเป็นวันเดินทางกลับนะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะก็คือห้ามตลอดทั้งวันเลยในวันที่มีการจราจรหนาแน่นนะคะแล้วก็ในส่วนของการเดินทางแบบนี้การจราจรหนาแน่นแบบนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะท่านรองคะในส่วนนี้ค่ะทางตำรวจทางหลวงเองเนี่ยมีการแก้ไขหรือว่าการดูแลในส่วนของหากเกิดอุบัติเหตุกีดขวางทางจราจรยังไงบ้างอะคะ
ก็เบื้องต้นก็ต้องมีการป้องกันก่อนนะครับก็คือมีการตรวจบังคับใช้กฎหมายกันนะครับเพื่อป้องปรามให้
อืม
พี่น้องประชาชนที่ใช้ทางเนี่ยวินัยจราจรที่ถูกต้องนะครับไม่ทำผิดกฎจราจรไม่ว่าจะเป็นข้อหาเช่นขับรถเร็วข้อหาที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับและถ้ากรณีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยทั้งตำรวจทางหลวงตำรวจภูธรพื้นที่รวมถึงแขวงทางหลวงต่างๆเนี่ยก็จะมีรถยกนะครับมีอุปกรณ์การช่วยเหลือเพื่อจะแก้ไขในส่วนที่การเกิดอุบัติเหตุแก้ให้เร็วนะครับให้ทันทีแล้วก็เปิดทางให้
ค่ะ อืม อืม
พี่น้องประชาชนเนี่ยใช้ทางได้ให้เร็วที่สุดนะครับก็เตรียมความพร้อมไปแล้วนะครับ
ค่ะ อืมค่ะในช่วงที่มีปริมาณรถหนาแน่นแบบนี้หากเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาค่ะได้มีการแบ่งช่องทางเอาไว้ให้ทางรถฉุกเฉินหรือว่ามีการเคลียร์ทางยังไงบ้างอะคะในการเตรียมความพร้อมอะค่ะ
ครับก็ในส่วนของช่องทางจราจรนะครับถ้ากรณีมีอุบัติเหตุเนี่ยเราก็สามารถจะเปิดช่องทางได้ตามกายภาพในถนนนั้นๆนะครับถ้าถนนนั้นมีช่องทางคู่ขนานหรือช่องทางด่วนเนี่ยก็จะสามารถใช้อีกช่องทางหนึ่งได้รวมถึงถ้ากรณีเป็นอุบัติเหตุรายใหญ่ที่จะต้องเปิดช่องทางพิเศษเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ก็ได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับก็ต้องดูเป็นถนนทางกายภาพแต่ละที่เป็นถนนถนนไปนะครับ
อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่าทางตำรวจทางหลวงเนี่ยมีการดูแลในส่วนของความปลอดภัยมีการเตรียมพร้อมนะคะอย่างเต็มกำลังความสามารถอะนะคะแล้วก็ในส่วนของการเดินทางท่านรองเนี่ยมีอะไรอยากที่จะแนะนำผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนานะคะรวมถึงการเดินทางท่องเที่ยวไหมคะว่าควรที่จะใช้ความเร็วเท่าไรยังไงแล้วก็ทำอะไรคือสิ่งผิดกฎหมายทำแบบไหนไม่ควรทำเพราะว่าจะทำให้เป็นการกีดขวางทางจราจรแล้วก็จะเกิดปัญหารถติดเพิ่มมากขึ้นน่ะค่ะมีคำแนะนำไหมคะ
ก็ต้องนำเรียนว่าในช่วงเทศกาลนะครับปริมาณรถมากกว่าช่วงเวลาเดินทางปกตินะครับฉะนั้นผู้ใช้ทางเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาบนถนนมากกว่าช่วงเวลาปกติฉะนั้นจึงต้องเตรียมอยู่สามอย่างก็คือเตรียมคนก็คือเตรียมตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องพักผ่อนให้เพียงพอไม่ดื่มแอลกอฮอล์
อืม
นะครับเตรียมยานพาหนะก็คือรถก็ต้องเช็คสภาพรถนะครับก่อนออกเดินทาง นะครับรวมถึงเตรียมเส้นทางต่างๆนะครับดูว่าเส้นทางหลักเส้นทางรองไปได้อย่างไรนะครับก็
อืม
ขอให้เตรียมสามส่วนนี้ไว้นะครับรวมถึงถ้ากรณีมีอุบัติเหตุเนี่ยก็สามารถติดต่อกับตำรวจทางหลวงแขวงทางหลวงรวมถึงตำรวจพื้นที่ได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ สำคัญก็คือการขับรถให้ถูกกฎจราจรนะครับไม่ขับรถเร็ว
ค่ะ อืม
นะครับไม่ขับรถที่มีสภาพไม่พร้อมนะครับแล้วก็ในส่วนของรถเร็วเนี่ย การขับรถเร็วถือเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
อืม ค่ะ
ถนนแต่ละที่เนี่ยก็มีป้ายกำหนดความเร็วไว้นะครับมีกล้องตรวจจับความเร็วมี เจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็ขอให้เคารพกฎจราจรในในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับ
ค่ะ ก็ดูแลกันนะคะในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันค่ะ ทางตำรวจทางหลวงเนี่ยได้มีการจัดเตรียมกำลังนะคะในการดูแลความพร้อมให้กับประชาชนตอนนี้มีการจัดกำลังแล้วก็ในส่วนของการดูแลประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยค่ะ ตอนนี้ได้มีการจัดเตรียมกำลังพลเนี่ยเอาไว้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีเพียงพอในการให้บริการไหมคะ
ครับก็ตำรวจทางหลวงก็เป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เตรียมเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกภาคส่วนนะครับมาอำนวยความสะดวกด้านการจราจรดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์รวมถึงก็ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานทั้งแขวงทางหลวงนะครับทั้งป้องกันภัยทั้งทหารทั้งจังหวัดในส่วนของทางฝ่ายปกครองนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในส่วนนี้ก็คงเตรียมความพร้อม แบบเต็มที่นะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเดินทางไปกลับหรือว่าไปเที่ยวในส่วนภูมิภาคได้อย่างปลอดภัยแล้วก็เดินทางกลับมาทำงานเข้าสู่กรุงเทพมหานครด้วยความปลอดภัยเช่นกันนะครับ
อืมค่ะก็ต้องบอกว่าทางทุกภาคส่วนเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็มีความเสียสละกันอย่างมากเลยนะคะที่จะอำนวยความสะดวกในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวแบบนี้ให้กับประชาชนได้เดินทางกันอย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นพวกเราค่ะคุณผู้ฟังคะประชาชนเองเนี่ยก็ควรที่จะช่วยเหลือกันนะคะไม่ทำผิดกฎจราจรการใช้ความเร็วบนท้องถนนที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็การเสียชีวิตทุกปีเนี่ยนะคะเจ็ดวันอันตรายแบบนี้ค่ะมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องช่วยกันนะคะสอดส่องดูแลรวมไปถึงเรื่องราวของการดื่มสิ่งมึนเมาหรือว่าสุรานะคะอันนี้อันตรายมากเลยนะคะท่านรองมีคำแนะนำสุดท้ายก่อนจะจบค่ะเรื่องของการใช้รถใช้ถนนร่วมกับผู้อื่นเนี่ยนะคะ เชื่อว่าท่านรองเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์ในห้วงเวลาที่ผ่านมานะคะมีอะไรจะแนะนำให้กับคุณผู้ฟังในส่วนนี้ไหมคะ
ครับก็ในส่วนของผู้ขับขี่รถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคล หรือว่ารถยนต์สาธารณะก็ตามนะครับเราต้องรับผิดชอบต่อตนเองนะครับแล้วก็ต่อสังคมด้วยนะครับรวมถึงคนที่นั่งมาในรถไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเราหรือว่าผู้โดยสารที่เราขับรถโดยสารอยู่
อืม
นะครับก็ขอให้อันดับแรกคือไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็รวมถึงในช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับซึ่งช่วงนี้การเกิดอุบัติเหตุที่เกิดจากอาการหลับในเนี่ยมีจำนวนสูงมากกว่าปกติ
ค่ะ อืม
ก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีเตรียมความพร้อมก่อนที่จะออกรถรวมถึงถ้ามีอาการง่วงหรืออาการอ่อนเพลียก็ขอให้แวะที่จุดพักรถต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานีน้ำมันของเอกชนนะครับหน่วยงานต่างๆของภาครัฐที่จัดเตรียมหน่วยบริการไว้แล้วก็รวมถึงของหน่วยงานหน่วยบริการตำรวจทางหลวงด้วยนะครับก็สามารถแวะเข้าไปใช้บริการได้นะครับ
อืมค่ะก็เป็นคำแนะนำของทางท่านรองนะคะและหากท่านใดที่เดินทางสัญจรแล้วพบปัญหาหรือว่าอยากที่จะติดต่อเข้าไปนะคะทางตำรวจทางหลวงเองเนี่ยเขาก็มีฮอตไลน์สายด่วนหนึ่งหนึ่งเก้าสามนะคะรวมไปถึงกรมทางหลวงหนึ่ง ห้า แปด หก ค่ะ ก็สามารถที่จะโทรเข้าไปสอบถามเรื่องราวแล้วก็เส้นทางการเดินรถต่างๆได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ พันตำรวจเอกสุขสวัสดิ์คูสิทธิผลนะคะ รองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงที่ได้มาร่วมพูดคุยนะคะ แล้วก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะท่านรองค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ก็หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่
สมัครใจรับใช้ชาติ ครั้งหนึ่งในชีวิตมาเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องบ้านเมือง ด้วยการสมัครใจเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวทหารหาญมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนลูกผู้ชาย สร้างวินัย สร้างพลเมืองดีของชาติในอนาคต โดยจะได้รับการศึกษาต่อเนื่องทุกระดับชั้น ได้รับการฝึกฝนทักษะอาชีพหลากหลาย สามารถใช้สมัครงานทำมาหาเลี้ยงครอบครัวในวันข้างหน้า แถมได้รับโควต้าพิเศษเป็นนักเรียนนายสิบนายสิบตำรวจข้าราชการกรมการปกครองและอื่นๆอีกมากมาย สวัสดิการไม่ต้องพูดถึง ครบครันทั้งรายได้ที่มั่นคง ค่ารักษาพยาบาล ประกันชีวิตและเบี้ยเลี้ยง เบี้ยเสี่ยงภัยในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ อย่าลืม หนึ่งถึงสิบสอง เมษายนนี้ มีนัดแสดงพลังความรักชาติ ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องรับใช้บ้านเมือง